เขาจำได้ว่าเมื่อตอนเด็กๆนั้น ตลาดเนืองแน่นไปด้วยพ่อค้าจากที่ต่างๆ พร้อมด้วยอูฐที่บรรทุกสินค้ามาเต็มหลัง รวมทั้งภาษาต่างประเทศจะได้ยินอยู่เสมอในร้าน เขาจะได้ยินเรื่องเกี่ยวกับอินเดียและอียิปต์อยู่บ่อยๆ เล่าโดยนักเดินทางที่นำของแปลกๆมามากมาย ดังนั้นตลาดจึงไม่เพียงแค่เป็นที่ที่มีการซื้อขายสินค้า แต่ยังเป็นศูนย์กลางข้อมูลระหว่างประเทศอีกด้วย ทิ้งเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไว้ข้างหลัง นักเดินทางบนเส้นทางสายไหมออกเดินทางต่อไปในทะเลทราย ถนนสายเหนือนำไปสู่คาบูลในอัฟกานิสถาน เมิร์ฟและสมาคารในเอเชียกลาง ในขณะที่ถนนสายใต้นำไปสู่แบกแดด อิหร่านซึ่งมีอดีตที่รุ่งโรจน์และเสียงสะท้อนของชาวมุสลิมที่ท่องพระคัมภีร์โกรานเป็นสะพานเชื่อมตะวันออกและตะวันตกให้ถึงกัน ดังเช่นที่เคยทำมาแล้วในหลายศตวรรษก่อน